เด็กชายยากจนแบกน้องป่วยเดินขายขนมปังกลางเมืองแต่กลับบังเอิญเจอชายลึกลับที่แท้จริงแล้วคือพ่อแท้ๆมหาเศรษฐีเรื่องราวความจริงที่ถูกซ่อนเร้นกำลังจะเปิดเผยและความลับนี้อาจเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาล เด็กชายตัวผอมใบหน้ามอมแมมแบกน้องเล็กไว้บนหลัง มืออีกข้างถือถาดไม้เก่าๆที่เต็มไปด้วยขนมปังแข็งๆที่เหลือจากเมื่อวาน เสียงรองเท้าแตะเก่าลากไปบนถนนซีเมนต์ที่เต็มไปด้วยฝุ่น แดดร้อนแผดเผาจนเหงื่อไหลซึมออกมาทั่วตัว ท้องร้องเสียงดังแต่เขากัดฟันทน สายตาผู้คนบางคนมองด้วยความสงสารบางคนมองด้วยความรังเกียจ น้องเล็กซบลงบนไหล่หายใจเบาๆร่างกายซูบผอมจนเห็นกระดูก เขาก้าวเดินเข้าไปในย่านคนรวยตึกสูงหรูหราตั้งตระหง่าน กระจกร้านค้าใสสะอาดจนสะท้อนภาพตัวเองที่ดูสกปรกยิ่งกว่าเดิม กลิ่นน้ำหอมราคาแพงลอยมาตามลมตัดกับกลิ่นเหงื่อและฝุ่นที่ติดตัวเขา หัวใจเต้นแรงรู้สึกตัวเล็กจนน่าอายแต่ต้องขายให้ได้ เสียงผู้ชายคนหนึ่งดังขึ้นจากทางด้านหลัง น้ำเสียงทุ้มหนักแน่นและเต็มไปด้วยอำนาจ เขาหันกลับไปช้าๆดวงตาสบเข้ากับสายตาคมที่มองมาด้วยความสงสัย ชายร่างสูงแต่งกายเรียบหรูใบหน้าคมเข้มที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มบางๆแววตาแปลกประหลาดทั้งอบอุ่นและสั่นสะเทือน เด็กชายยืนนิ่งตัวสั่นไม่เข้าใจว่าทำไมหัวใจถึงเต้นแรงผิดปกติ ชายคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้กลิ่นน้ำหอมแพงยิ่งชัดเจน มือใหญ่แต่เบาๆที่ไหล่ของเด็กชายราวกับอยากจะยืนยันบางสิ่ง เลือดในกายเขาเย็นวาบเหมือนเวลาในโลกหยุดลงทันที เสียงรอบข้างหายไปเหลือเพียงลมหายใจหนักๆของตัวเอง น้องเล็กบนหลังเริ่มขยับตัวส่งเสียงครางเบาๆชายคนนั้นก้มลงมองเด็กน้อยดวงตาเบิกกว้างราวกับเห็นภาพที่ไม่คาดคิด มือที่เคยมั่นคงกลับสั่นเล็กน้อย เด็กชายรับรู้ได้ถึงความแปลกประหลาดในแววตานั้น ความอบอุ่นปะปนกับความเจ็บปวดบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวแต่ถาดขนมปังสั่นจนแทบตก เสียงหัวใจดังรัวเหมือนกลอง กลิ่นน้ำหอมผสมกับกลิ่นขนมปังเก่าทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด ชายคนนั้นกระซิบถามด้วยเสียงสั่นว่าเด็กชายชื่ออะไร เสียงคำถามเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงกลางใจ ริมฝีปากของเด็กชายแห้งผากแต่ก็เอ่ยชื่อของตนออกไปช้าๆทันใดนั้นสีหน้าของชายตรงหน้าก็ซีดเผือด ดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและความสับสนที่เกินจะปิดบังได้ ริมฝีปากของชายร่างสูงสั่นไหวเหมือนอยากพูดบางอย่างแต่ไม่กล้าเอื้อนเอ่ย สายตาของเขาไม่ละไปจากเด็กชายราวกับกำลังมองภาพสะท้อนจากอดีต ลมพัดแรงผ่านตรอกหอบเอาฝุ่นและกลิ่นร้อนอบอ้าวเข้ามาปะทะ เด็กชายรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก มือเล็กกำแน่นจนเล็บกดเข้าฝ่ามือ น้องเล็กเริ่มร้องให้เสียงแผ่วเบาแต่ยิ่งทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง ชายร่างสูงโน้มตัวลงเล็กน้อยดวงตาแดงก่ำ เสียงของเขาแผ่วจนแทบกระซิบแต่กลับสั่นสะเทือนหัวใจ เขาพูดชื่อเดียวกันกับที่เด็กชายเพิ่งบอกออกมา เสียงนั้นเต็มไปด้วยความตกใจความหวังและความเจ็บปวดผสมปนกัน เด็กชายชะงักงันร่างกายแข็งทื่อเหมือนหิน ขนลุกซู่ไปทั่วร่างความหนาวเย็นแล่นผ่านสันหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมา เขาไม่เข้าใจว่าเหตุใดคนแปลกหน้าตรงหน้าถึงพูดชื่อของตนออกมาในน้ำเสียงแบบนั้น ดวงตาของชายร่างสูงเริ่มสั่นระริกน้ำใสๆเอ่อคลอ ริมฝีปากเม้มแน่นราวกับพยายามกดความรู้สึกบางอย่างเอาไว้ เด็กชายยืนนิ่งใบหน้าเต็มไปด้วยความงุนงงและความกลัวปนกัน เสียงรถหรูแล่นผ่านไปด้านหลังแต่เขาแทบไม่ได้ยินอะไรเลย ทุกสิ่งรอบตัวเงียบงันเหลือเพียงแรงสั่นสะเทือนในหัวใจ ชายคนนั้นยกมือขึ้นช้าๆเหมือนอยากแตะต้องใบหน้าเล็กๆตรงหน้า แต่หยุดค้างไว้กลางอากาศ เขาหายใจแรงร่างกายเต็มไปด้วยความลังเล เด็กชายถอยหลังอีกก้าวเท้ากระแทกกับขอบฟุตบาทจนเจ็บแปลบ ถาดขนมปังเอียงจนชิ้นหนึ่งตกหล่นลงพื้น เสียงขนมปังกระทบซีเมนต์ก้องกังวาน ชายร่างสูงสะดุ้งเล็กน้อยสายตาที่จับจ้องเต็มไปด้วยความสั่นไหว แววตานั้นบอกชัดว่าเขารู้บางสิ่งที่เด็กชายไม่เคยรู้มาก่อน ริมฝีปากของชายร่างสูงเปิดออกช้าๆเสียงหายใจหนักดังสอดแทรกกับถ้อยคำที่เอื้อนเอ่ย เขาพูดด้วยน้ำเสียงเครือว่าเด็กชายคือสายเลือดของเขาเอง คำพูดนั้นดังก้องในหัวราวกับฟ้าผ่าลงมากลางใจ เด็กชายตัวสั่นหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมันกอก เขาจ้องใบหน้าคมคายตรงหน้าแต่กลับรู้สึกแปลกแยก กลิ่นน้ำหอมแพงยิ่งตอกย้ำความห่างไกล ภาพน้องเล็กที่เกาะแน่นอยู่บนหลังทำให้เขาสับสน ความหิวความเหนื่อยและความตกใจปะปนกันจนแทบยืนไม่ไหว มือเล็กกำขอบถาดไม้แน่นจนเสี้ยนตำ ดวงตาของชายร่างสูงยังคงไม่ละไปราวกับจะยืนยันสิ่งที่พูด ความเงียบงันแผ่คลุมรอบตัวเหลือเพียงเสียงหัวใจเต้นรัวไม่หยุด ดวงตาของเด็กชายเบิกกว้างร่างกายแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ริมฝีปากสั่นแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ลมร้อนจากถนนแผ่วผ่านแต่อากาศรอบตัวกลับเย็นวาบอย่างประหลาด น้องเล็กสะอื้นเบาๆทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด ชายร่างสูงก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าวเงาของเขาทาบทับเด็กชายจนมิด ดวงตาที่แดงก่ำเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความเจ็บปวดที่ยากจะปกปิด เขาพูดช้าๆชัดถ้อยชัดคำว่าเด็กชายคือเลือดเนื้อเชื้อเชื้อของเขา คำพูดนั้นเสียดแทงเข้าไปในใจเหมือนคมมีด เด็กชายหายใจถี่ร่างกายสั่นจนขนมปังในถาดแทบจะร่วง เสียงรอบข้างเลือนหายเหลือเพียงเสียงหัวใจของตัวเองดังสะท้อนก้อง สายตาสองคู่ยังคงจ้องกันนิ่งราวกับกาลเวลาหยุดหมุนในชั่วขณะนั้น ดวงตาของเด็กชายเริ่มพร่ามัวน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาส่ายหน้าเบาๆราวกับไม่อาจยอมรับสิ่งที่ได้ยิน เสียงหัวใจยังคงเต้นแรงเหมือนจะฉีกอกออกมา น้องเล็กบนหลังขยับตัวอีกครั้งส่งเสียงให้สะอื้นเบาๆมือของเด็กชายสั่นเทากำขอบถาดไม้แน่นจนเส้นเลือดปูดขึ้น ชายร่างสูงคุกเข่าลงตรงหน้าระดับสายตาเท่ากันพอดี แววตาของเขาสั่นระริกเต็มไปด้วยความเสียใจและความโหยหา เขายื่นมือออกไปช้าๆแต่ยังคงหยุดกลางอากาศไม่กล้าแตะต้อง ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆเปล่งคำว่าพ่อออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ เด็กชายสะดุ้งร่างกายเหมือนถูกแรงมหาศาลกดทับ ทุกสิ่งรอบตัวดับวูบเหลือเพียงคำคำเดียวก้องสะท้อนอยู่ในหัว เด็กชายยืนนิ่งร่างกายแข็งทื่อเหมือนรูปปั้นหิน ลมหายใจติดขัดคล้ายมีมือที่มองไม่เห็นบีบคอเอาไว้ หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อเสียงรอบข้างเลือนหายหมดสิ้น สายตาของชายร่างสูงยังคงจับจ้องเต็มไปด้วยความหวังที่เจ็บปวด เขาเอ่ยอีกครั้งด้วยน้ำเสียงแน่วแน่แต่แฝงด้วยความสั่นไหว คำว่าพ่อหลุดออกมาอีกหนราวกับคำสาปที่ตรึงทุกสิ่งให้หยุดนิ่ง น้องเล็กบนหลังเริ่มร้องให้เสียงดังน้ำตาไหลเปรอะลงแผ่นหลังเด็กชาย ความร้อนจากแสงแดดแผดเผาผิวแต่ภายในกลับเย็นเฉียบ เด็กชายก้มมองขนมปังในถาดเห็นมันสั่นสะเทือนตามแรงมือ สมองเวียนวนไปหมดภาพอดีตแวบเข้ามาเป็นเสี้ยวๆใบหน้าของแม่ที่ซีเซียวเสียงไอแห้งๆในห้องเช่าเก่าๆความจริงตรงหน้ากลับตอกย้ำให้ทุกสิ่งยิ่งสับสนจนแทบยืนไม่ไหว ดวงตาของเด็กชายเริ่มพร่ามัวน้ำตาเอ่อคลอเต็มขอบตา เขาสูดลมหายใจแรงแต่กลับรู้สึกเหมือนอากาศไม่พอจะหล่อเลี้ยงร่างกาย น้องเล็กบนหลังสะอื้นให้ไม่หยุดมือเล็กๆกำเสื้อเขาแน่นด้วยความหวาดกลัว เสียงร้องนั้นยิ่งทำให้บรรยากาศกดดันจนแทบแตกสลาย ชายร่างสูงยกมือขึ้นลูบหน้าตัวเองดวงตาแดงก่ำราวกับคนที่เก็บความลับไว้นานเกินไป เขาพูดด้วยเสียงสั่นเครือว่าเลือดเนื้อที่อยู่ตรงหน้านี้คือครอบครัวที่เขาเฝ้าตามหามาตลอด เด็กชายตัวสั่นเหงื่อไหลอาบแก้มผสมกับน้ำตา สายตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่อาจเอื้อนเอ่ย ริมฝีปากขยับเล็กน้อยแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผยเหมือนภูเขาหนักมหาศาลถาโถมใส่ทั้งร่างและหัวใจ เด็กชายยืนนิ่งราวกับโลกทั้งใบพังทลายลงตรงหน้า เขามองชายร่างสูงด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและความหวาดกลัว เสียงหัวใจเต้นดังสะท้อนอยู่ในหูเหมือนกลองศึก น้องเล็กยังคงร้องให้สะอื้นร่างเล็กสั่นเทาอยู่บนหลัง กลิ่นเหงื่อใครและฝุ่นผสมปนกับกลิ่นน้ำหอมราคาแพงจนชวนคลื่นไส้ เด็กชายหายใจถี่สายตาวูบไหวเหมือนคนกำลังจะล้ม เขาก้าวถอยหลังแต่ส้นเท้าสะดุดกับขอบฟุตบาท ถาดไม้ในมือเอียงขนมปังหลายก้อนร่วงกระแทกพื้นกระจัดกระจาย เสียงดังสะท้อนก้องในตรอกเงียบ ชายร่างสูงสะดุ้งดวงตาเบิกกว้างรีบก้าวเข้ามาคว้าแขนเด็กชายไว้แน่น สัมผัสนั้นส่งความรู้สึกแปลกประหลาดแล่นว่าไปทั่วร่าง ทั้งอบอุ่นทั้งน่ากลัวทั้งสับสนจนแทบขาดใจ เด็กชายพยายามดึงแขนออกแต่แรงของชายร่างสูงกลับมั่นคงและหนักแน่น สายตาที่จ้องลงมานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการวิงวอน เสียงรถยนต์หรูแล่นผ่านไปด้านนอกตรอกทิ้งไว้เพียงความเงียบอันกดดัน น้องเล็กร้องไห้ไม่หยุดน้ำตาไหลเปียกแผ่นหลังเสื้อจนชื้น เด็กชายตัวสั่นใบหน้าซีดเผือดเหมือนเลือดทั้งหมดไหลหายไปจากร่าง ริมฝีปากสั่นไหวแต่ยังคงพูดไม่ออก ชายร่างสูงเอ่ยเสียงแผ่วแต่ชัดเจนว่าเขาจะไม่ยอมปล่อยไปอีกแล้ว คำพูดนั้นแทงลึกเหมือนโซ่ตรวนที่ผูกมัดหัวใจ เด็กชายเบิกตากว้างหูอื้อรู้สึกเหมือนพื้นโลกกำลังสั่นไหวใต้ฝ่าเท้า ลมหายใจติดขัดกลิ่นฝุ่นและกลิ่นน้ำหอมยังคงตีกันวุ่นวายอยู่ในโพรงจมูก ทุกสิ่งรอบข้างบิดเบี้ยวเหลือเพียงสัมผัสจากมือที่กุมแขนเขาไว้แน่นไม่ปล่อย เด็กชายพยายามสะบัดแขนออกอีกครั้งแต่แรงกลับยิ่งถูกบีบแน่นกว่าเดิม หัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกจากอก น้องเล็กร้องไห้เสียงดังสะอื้นจนตัวโยน เสียงสะท้อนในตรอกแคบยิ่งทำให้ความตึงเครียดทวีขึ้น สายตาของชายร่างสูงเต็มไปด้วยน้ำตาที่เอ่อคลอ เขาก้มลงกระซิบด้วยเสียงสั่นเผยความลับที่กดทับมานานหลายปี คำพูดนั้นเหมือนคมมีดกรีดลึกลงไปในหัวใจของเด็กชาย ร่างเล็กสั่นสะท้านจนขนมปังในถาดเหลือเพียงไม่กี่ชิ้น เหงื่อไหลอาบแก้มปนกับน้ำตารสเค็มขมขื่นไหลซึมเข้าปาก เด็กชายจ้องใบหน้าคมเข้มตรงหน้าแต่ยิ่งมองยิ่งรู้สึกเจ็บปวด ทุกสิ่งรอบตัวพร่ามัวเหมือนโลกทั้งใบกำลังแตกสลายต่อหน้าต่อตา หัวใจของเด็กชายบีบรัดแน่นจนแทบหายใจไม่ออก สายตาพร่ามัวน้ำตาเอ่อจนแทบมองอะไรไม่เห็น น้องเล็กบนหลังยังคงสะอื้นมือเล็กๆกำเสื้อเขาแน่นอย่างหวาดกลัว เสียงหัวใจเต้นรัวประสานกับเสียงร้องไห้กลายเป็นความโกลาหลในหู ชายร่างสูงยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาตัวเองอย่างเงอะงะ แววตาของเขาสั่นไหวเหมือนคนที่กำลังจมอยู่ในความผิดมหันต์ เขาเอ่ยอีกครั้งด้วยเสียงสั่นเครือว่าจะชดใช้ทุกสิ่งที่เคยพลาด คำพูดนั้นกรีดลึกเหมือนแผลสดในหัวใจของเด็กชาย ความหิวความเหนื่อยและความจริงที่ถาโถมเข้ามาพร้อมกันทำให้เขาแทบยืนไม่ไหว เขาสูดลมหายใจแรงสายตาหวาดหวั่นสับสนเต็มไปหมด ร่างเล็กสั่นสะท้านขาอ่อนแรงจนถาดไม้เองเกือบหล่นจากมือ ขนมปังที่เหลือร่วงกระแทกพื้นเสียงดังสะท้อนก้องไปทั่วตรอก เด็กชายสะดุ้งเฮือกร่างกายโอนเอ็นเหมือนจะล้ม น้องเล็กเกาะแน่นร้องไห้สะอึกสะอื้นจนเสียงขาดห้วง ชายร่างสูงรีบคว้าไหล่ทั้งสองข้างไว้ประคองไม่ให้ร่างเล็กทรุดลง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความรู้สึกผิด ใบหน้าเคร่งเครียดนั้นโน้มลงใกล้จนเด็กชายได้ยินเสียงลมหายใจถี่รัว หัวใจเด็กชายเต้นแรงเหมือนกลองศึกเสียงดังสะท้อนในหูจนแทบกลบทุกสิ่ง ความร้อนจากฝ่ามือใหญ่ที่กุมบ่าแผ่ซ่านเข้าสู่ร่างกาย ทั้งอบอุ่นทั้งน่าหวาดหวั่นทั้งหนักหน่วงจนแทบหายใจไม่ออก ในดวงตาของชายร่างสูงมีประกายบางอย่างที่เด็กชายไม่เคยเห็นมาก่อน ประกายที่ทั้งอ่อนโยนทั้งเจ็บปวดและเต็มไปด้วยความโหยหาอย่างที่สุด เด็กชายเบิกตากว้างมองประกายแปลกประหลาดนั้นด้วยความสับสน หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกร่างกายสั่นเทาเหมือนใบไม้กลางพายุ น้องเล็กร้องไห้สะอึกสะอื้นเสียงแผ่วเบาแต่ทิ่มแทงใจอย่างแรง ชายร่างสูงกัดฟันแน่นดวงตาแดงกับน้ำตาเอ่อรินจนไหลอาบแก้ม เขาเอ่ยเสียงสั่นเครือว่าจะไม่ยอมให้เลือดเนื้อเชื้อเคือยต้องทนทุกข์อีกต่อไป เด็กชายชะงักงันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงรถหรูที่แล่นผ่านด้านนอกกลับเลือนหายเหลือเพียงความเงียบอันกดดัน ฝ่ามือใหญ่บีบไหล่เล็กแน่นขึ้นน้ำหนักนั้นทั้งมั่นคงและน่าหวาดหวั่น เด็กชายพยายามอ้าปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา ดวงตาของเขาเบิกโพลงน้ำตาไหลพรากลงมาอย่างไม่อาจควบคุม ทุกสิ่งรอบข้างบิดเบี้ยวเหมือนความจริงกำลังถาโถมเข้ามาอย่างไร้ทางหนี ขาของเด็กชายสั่นไหวเหมือนไม่มีแรงรับน้ำหนัก ลมหายใจหอบทีเสียงดังสะท้อนในอกจนเจ็บแปลบ น้องเล็กเกาะแน่นร้องไห้สะอึกสะอื้นไม่หยุด ความร้อนจากแดดยามบ่ายแผดเผาผิวแต่ภายในกลับเย็นเฉียบอย่างประหลาด ชายร่างสูงยกมือขึ้นประคองใบหน้าเล็กที่เปื้อนน้ำตา สัมผัสนั้นอ่อนโยนแต่กลับทำให้หัวใจของเด็กชายเต้นแรงจนแทบระเบิด ดวงตาคมมองลึกเข้าไปเหมือนจะค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ เสียงทุ้มต่ำเอ่ยช้าๆว่าเขาคือผู้ให้กำเนิด เด็กชายตัวแข็งที่สมองว่างเปล่าไม่รู้ว่าควรเชื่อหรือผลักไส ภาพแม่ที่เหน็ดเหนื่อยยามค่ำคืนแวบขึ้นมาในห้วงคิด ความจริงตรงหน้ากับความทรงจำที่แบกไว้ตลอดชีวิตกำลังปะทะกันอย่างรุนแรงในใจ หัวใจของเด็กชายบีบรัดแน่นจนเจ็บลึกเข้าไปถึงกระดูก น้ำตาไหลอาบแก้มอย่างไม่อาจควบคุม เสียงร้องไห้ของน้องเล็กยังคงดังก้องราวกับเร่งเร้าให้เขาตัดสินใจบางอย่าง ชายร่างสูงโน้มตัวเข้ามาใกล้ดวงตาสั่นระริกเต็มไปด้วยความวิงวอน ฝ่ามือใหญ่ลูบเบาๆที่แก้มเล็กอย่างระมัดระวัง ความอบอุ่นนั้นแทรกซึมเข้าสู่หัวใจที่กำลังสับสน เด็กชายหายใจแรงตัวสั่นเหมือนคนกำลังจะล้ม สมองเต็มไปด้วยคำถามที่ไร้คำตอบ เสียงของชายร่างสูงยังคงก้องในหูย้ำชัดว่าเขาคือพ่อที่แท้จริง โลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่งเหลือเพียงหัวใจดวงเล็กที่ถูกกดดันจนแทบแตกสลาย ดวงตาของเด็กชายพร่ามัวมองใบหน้าคมเข้มตรงหน้าผ่านม่านน้ำตา ริมฝีปากสั่นไหวพยายามจะพูดแต่เสียงขาดหายไปในลำคอ หัวใจเต้นแรงรัวเหมือนกลองที่ถูกตีไม่หยุด น้องเล็กยังสะอื้นเบาๆร่างกายเล็กๆแนบแน่นอยู่บนหลังอย่างอ่อนแรง ชายร่างสูงเอื้อมมือมากุมแขนเล็กอีกข้างดวงตาจับจ้องไม่ยอมละไป เสียงทุ้มหนักเอ่ยด้วยความเจ็บปวดว่าเขาจะพาไปจากความทุกข์นี้ เด็กชายชะงักงันรู้สึกเหมือนถูกแรงมหาศาลบีบหัวใจจนหายใจไม่ออก ภาพอดีตที่ขมขื่นผุดขึ้นทีละช็อตในหัว แม่ที่นั่งเย็บผ้าใต้แสงไฟสลัวเสียงที่ดังยาวในห้องเช่าเก่า และความหิวโหยที่กัดกินทุกค่ำคืน คำว่าพ่อที่เพิ่งได้ยินกลับก้องสะท้อนจนโลกทั้งใบสั่นสะเทือน เด็กชายยืนนิ่งร่างกายสั่นสะท้านเหมือนจะทรุดลงกับพื้น สายตาพร่ามัวจากน้ำตาที่เอ่อคลอไม่หยุด เสียงหัวใจเต้นแรงสะท้อนอยู่ในหูราวกับจะกลบทุกเสียงรอบข้าง น้องเล็กสะอื้นเบาๆซบหน้าลงกับไหล่เหมือนไม่มีแรงแม้แต่จะร้อง ชายร่างสูงกุมแขนเล็กแน่นขึ้นแววตาเต็มไปด้วยความหวังและความเจ็บปวด เขาก้มลงใกล้เอ่ยด้วยเสียงแผ่วแต่หนักแน่นว่าจะไม่ยอมเสียลูกไปอีก คำพูดนั้นเสียดแทงลึกร่างเล็กเหมือนถูกกดทับด้วยหินหนักมหาศาล เด็กชายหายใจแรงดวงตาสั่นระริกเต็มไปด้วยความกลัวและความสับสน ภาพแม่ที่ยิ้มทั้งที่อ่อนล้าแล่นวาบเข้ามาในหัว ความจริงตรงหน้ากับความทรงจำในอดีตกำลังฉีกหัวใจเล็กๆออกเป็นเสี่ยงๆมือเล็กที่กำถาดไม้สั่นไหวจนเสี้ยนตำฝ่ามือ เลือดซึมออกมาเป็นเส้นแดงเล็กๆแต่เขาแทบไม่รู้สึกถึงความเจ็บ หัวใจกลับเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกจากอก น้องเล็กขยับตัวอีกครั้งก่อนซบแน่นลงกับบ่าน้ำตายังเปียกชื้น ชายร่างสูงมองภาพนั้นด้วยสายตาเจ็บปวดปนววร ริมฝีปากเขาขยับสั่นเครือราวกับจะพูดอะไรที่ติดค้างมานาน เด็กชายกลืนน้ำลายฝืดขดวงตาพร่ามัวด้วยน้ำตา ความเงียบที่โอบล้อมตรอกแคบทำให้ทุกเสียงเล็กๆดังสะท้อนชัด เสียงลมหายใจถี่เสียงสะอื้นและเสียงหัวใจที่เต้นแรงประสานกัน ทุกสิ่งเหมือนจะระเบิดออกในชั่วขณะเดียวกัน ดวงตาของเด็กชายสั่นระริกเหมือนจะถามแต่ไม่อาจเปล่งเสียงใดออกมา ลมหายใจถี่รัวจนหน้าอกเจ็บแปลบ น้องเล็กบนหลังเริ่มอ่อนแรงเสียงสะอื้นขาดห้วงเหมือนใกล้หมดเรี่ยวแรง ชายร่างสูงรีบเอื้อมมือมาประคองไหล่เล็กทั้งสองข้างไว้มั่น ดวงตาแดงก่ำเอ่อด้วยน้ำตาที่ร่วงไหลไม่หยุด เขาเอ่ยด้วยเสียงสั่นเครือว่าเลือดเนื้อเช่นนี้ไม่ควรต้องลำบากอีกต่อไป เด็กชายตัวสั่นงันงกสมองเวียนว่ายเต็มไปด้วยคำถาม เสียงหัวใจดังจนโลกทั้งใบพร่ามัว ความร้อนจากแดดบ่ายแผดเผาแต่ภายในกลับเย็นวาบเหมือนตกอยู่กลางเหวลึก ทุกอย่างรอบตัวกดทับลงมาพร้อมกันจนร่างเล็กแทบยืนไม่ไหว ดวงตาของเด็กชายเอ่อคลอน้ำตาไหลพรากลงบนแก้มที่เปื้อนฝุ่น ริมฝีปากสั่นไหวเหมือนอยากถามแต่เสียงกลับติดค้างในลำคอ น้องเล็กบนหลังหายใจแผ่วแรงร่างกายอุ่นจัดจนสัมผัสได้ ความหวาดกลัวแผ่ซ่านทั่วอกราวกับกำลังจะสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุด ชายร่างสูงชะงักไปเมื่อเห็นสีหน้าของเด็กเล็กที่ซบอยู่ แววตาเต็มไปด้วยความตกใจปนเจ็บปวด เขารีบก้าวเข้ามาใกล้ยื่นมือออกไปราวกับอยากจะช่วยแต่ก็ลังเล ความเงียบกดดันทับถมลงมาเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงของทุกคน สายตาของเด็กชายสั่นไหวมองสลับระหว่างน้องเล็กกับชายตรงหน้า หัวใจเล็กๆเต็มไปด้วยความสับสนเจ็บปวดและความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ หยดน้ำตาของเด็กชายร่วงลงบนเสื้อมอมแมมที่เปียกเหงื่อ มือเล็กขยับประคองน้องแน่นขึ้นแม้แขนจะสั่นจนแทบหมดแรง น้องเล็กส่งเสียงครางเบาๆลมหายใจร้อนรุ่มเหมือนมีไฟสุมในอก ความร้อนนั้นทำให้หัวใจของเด็กชายกระตุกแรงด้วยความหวาดหวั่น ชายร่างสูงเบิกตากว้างรีบโน้มตัวลงตรวจดูใบหน้าเล็กที่ซีดเผือด ดวงตาคมเต็มไปด้วยความตกใจและความกลัวที่ไม่เคยเผยต่อใคร เขาเอื้อมมือสั่นเทาเข้าใกล้แต่ยังไม่กล้าแตะต้องเต็มแรง เด็กชายถอยหลังหนึ่งก้าวน้ำตาเอ่อคลอมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม เสียงหัวใจดังระรัวแข่งกับเสียงสะอื้นของน้องที่เริ่มแผ่วเบา ความจริงที่ถาโถมกับเหตุการณ์ตรงหน้าหลอมรวมเป็นความสับสนที่แทบระเบิดออกมา เด็กชายยืนนิ่งร่างกายสั่นสะท้านราวกับโลกกำลังถล่มทลาย น้องเล็กซบอยู่บนหลังตัวร้อนจัดจนเหมือนก้อนถ่านไฟ เสียงหายใจแผ่วสั้นขาดห้วงเหมือนจะดับไปทุกขณะ ดวงตาของชายร่างสูงสั่นระริกน้ำตาเอ่อคลอจนพร่ามัว เขายื่นมือเข้ามาแตะหน้าผากเล็กอย่างระมัดระวัง ความร้อนที่สัมผัสทำให้ร่างใหญ่สะดุ้งดวงตาเบิกกว้างด้วยความตื่นตระหนก เสียงหอบสั่นเครือหลุดออกจากริมฝีปากเขารู้ทันทีว่ากำลังจะเสียบางสิ่งไป เด็กชายก้มหน้าซ่อนน้ำตาร่างกายสั่นเทาจนขนมปังที่เหลือหล่นกระแทกพื้น เสียงดังนั้นเหมือนสัญญาณที่บีบหัวใจทุกดวงในตรอกแคบ ความเงียบปกคลุมแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันที่แทบฉีกทุกสิ่งให้ขาดออกจากกัน มือเล็กของเด็กชายกำเสื้อแน่นราวกับจะยึดเหนี่ยวไม่ให้น้องหายไป ลมหายใจของน้องเล็กเบาลงทุกทีเสียงสะอื้นขาดหายเป็นช่วงๆเหงื่อซึมทั่วตัวไหลผสมกับน้ำตาที่ไหลอาบแก้มเล็ก ชายร่างสูงใจสั่นสะท้านรีบเอ่ยเสียงหนักแน่นปนสั่นว่าต้องรีบพาไปโรงพยาบาล แววตาของเขาเต็มไปด้วยความกลัวที่ยากจะปิดบัง เด็กชายชะงักหัวใจเต้นแรงจนเจ็บอก ความคิดสับสนปะทะกันอย่างรุนแรงทั้งความไม่ไว้ใจทั้งความสิ้นหวัง ภาพแม่ที่กำชับให้ปกป้องน้องเสมอวาบขึ้นมาในหัว แต่เสียงหัวใจและความร้อนจากร่างน้องเล็กกำลังกรีดแทงให้เขาตัดสินใจ ดวงตาของเด็กชายแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตาและความลังเลที่กัดกินหัวใจ เด็กชายหอบหายใจแรงดวงตาสั่นระริกมองหน้าน้องเล็กที่ซีเซียวบนหลัง หัวใจเหมือนถูกบีบรัดด้วยมือที่มองไม่เห็น เสียงร้องไห้ที่แผ่วลงทีละน้อยยิ่งทำให้ความกลัวท่วมท้น ชายร่างสูงโน้มตัวเข้ามาใกล้เอ่ยซ้ำด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่าเขาจะไม่ยอมเสียลูกไปอีก คำพูดนั้นเสียดแทงลึกเข้าไปในอกเด็กชาย เขาส่ายหน้าช้าๆน้ำตาไหลพรากจนเปียกแก้มทั้งสองข้าง ขาเล็กสั่นไหวเหมือนจะทรุดลงกับพื้นทุกขณะ ภาพน้องที่หายใจแผ่วเบาผสมกับสายตาที่วิงวอนของชายตรงหน้าทำให้โลกทั้งใบหมุนวนวุ่นวาย ทุกเสียงรอบข้างเลือนหายเหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงและความเงียบอันกดดันที่บดขยี้หัวใจเล็กๆจนแทบแตกสลาย มือเล็กที่สั่นเทากำขอบถาดไม้แน่นจนเสี้ยนตำลึกเข้าไปในเนื้อ เลือดสีแดงไหลซึมออกมาแต่เขาไม่แม้แต่จะรับรู้ถึงความเจ็บ สายตาจับจ้องเพียงน้องเล็กที่ซบไร้เรี่ยวแรงบนหลัง ลมหายใจเบาและร้อนจัดเหมือนเปลวไฟกำลังเผาผลาญจากภายใน ชายร่างสูงยื่นมือมาจะอุ้มแต่ชะงักเมื่อเห็นแววตาต่อต้านของเด็กชาย ดวงตาเล็กแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตาและความหวาดกลัว เสียงหัวใจดังสนั่นในอกร่างสั่นสะท้านเหมือนถูกผลักให้ยืนอยู่บนขอบเหว ชายร่างสูงกัดฟันแน่นน้ำตาร่วงลงบนพื้นซีเมนต์ เสียงนั้นกระทบดังแผ่วเบาแต่กลับก้องสะท้อนในตรอกเงียบ ความเงียบที่ตามมาหนักอึ้งจนแม้แต่เสียงลมหายใจก็เหมือนจะหายไปจากโลก ดวงตาของเด็กชายพร่ามัวร่างกายสั่นระริกจนแทบทรุด น้องเล็กบนหลังส่งเสียงครางอ่อนแรงหายใจติดขัดราวกับทุกลมหายใจคือการต่อสู้ เด็กชายกัดริมฝีปากแน่นรสเลือดขมปราซึมเข้าปาก หัวใจเต้นแรงจนแน่นอกเหมือนจะระเบิดออกมาในทุกขณะ ชายร่างสูงก้าวเข้ามาอีกก้าวเงาร่างใหญ่ทาบทับจนความมืดปกคลุม ฝ่ามือใหญ่เอื้อมมาอย่างสั่นเทาดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เสียงทุ้มต่ำหลุดออกมาอย่างยากลำบากเขาขอร้องให้เด็กชายยอมเชื่อใจ เด็กชายยืนนิ่งน้ำตาไหลพรากสายตาวูบไหวสลับระหว่างน้องเล็กที่ใกล้หมดแรงกับชายตรงหน้า ในอกมีทั้งความหวาดกลัวความเจ็บปวดและแรงกดดันที่ถาโถมไม่หยุด โลกทั้งใบเหมือนกำลังบีบรัดลงมาจนร่างเล็กแทบขาดอากาศหายใจ เสียงหอบแผ่วของน้องเล็กขาดห้วงลงไปชั่วขณะ เด็กชายสะดุ้งเฮือกหัวใจหล่นวูบเหมือนถูกดึงออกจากอก เขากรีดร้องเรียกชื่อน้องน้ำตาไหลพรากไม่หยุด ชายร่างสูงไม่รอช้ารีบอุ้มร่างเล็กทั้งสองขึ้นแนบอกอย่างระมัดระวัง ก้าวเท้าหนักรีบออกจากตรอกมุ่งตรงไปยังรถหรูที่จอดอยู่ไม่ไกล แสงไฟถนนส่องลอดผ่านม่านน้ำตาสะท้อนประกายระยิบระยับ เสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นราวกับเป็นสัญญาณของความหวัง เด็กชายกอดน้องแน่นหลับตาซบกับอกใหญ่ที่อบอุ่นอย่างไม่รู้ตัว เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกถึงความปลอดภัยแม้จะสับสนและไม่เข้าใจ ชายร่างสูงก้มมองน้ำตาร่วงลงเปื้อนหน้าผากเล็กทั้งสอง ในความมืดมิดของค่ำคืนมีเพียงความจริงที่กำลังค่อยๆเปิดเผย ความบังเอิญที่เหมือนโชคชะตาได้พาทั้งหมดกลับมาพบกันอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่มีใครยอมปล่อยมือจากกันอีกต่อไป